บริษัท Perfect Company Group
ขออนุญาตนะครับกราบสวัสดี ทุกท่านนะครับที่เป็นเจ้าของฟาร์มม้าแล้วก็ทุกท่านที่เข้ามาอยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับขอขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับและท่านปศุสัตว์นะครับจังหวัดนะครับ ก็วัตถุประสงค์ผมเนี่ยนะไม่มีอะไรมากมายนะครับผม ก็ตั้งแต่วิกฤตโควิดมานะเราก็พยายามที่จะต่อสู้ให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับเฉพาะในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยให้มีกำลังใจในการต่อสู้กับวิกฤตนี้นะครับแล้วมันก็ยาวมาถึง เรื่องสัตว์นะครับก็เข้ามาช่วยเหลือตั้งแต่ช้างนะครับที่เราไปมาก็ตั้งแต่อยุธยานะครับที่พะเนียดนะครับแล้วก็ไปที่เมืองกาญจนบุรีไปที่พัทยาไปที่ลพบุรีเกี่ยวกับเรื่องลิงนะครับสุดท้ายแล้วนะครับเราก็ได้เห็นความเดือดร้อนนะครับของฟาร์มม้านะครับเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าหนึ่งสิ่งหนึ่งที่เราจะช่วยเหลือสัตว์แล้วเนี่ยมันก็ควบคุมทั้งหมดครอบคลุมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสุนัขเป็นแมวเป็นช้างเป็นม้าวัวควายอะไรทั้งหลายแหละ นะครับผมก็คิดว่าเราน่าจะมีส่วนหนึ่งที่ได้เข้ามาอย่างน้อยจุนเจือช่วยเหลือ ทุกท่านที่เป็นเจ้าของฟาร์มให้เขาเรียกว่ามาเบาแรงให้กับทุกท่านในการค่าใช้จ่ายนะครับในการที่จะเสียเงินไปซื้อหญ้าซื้ออาหารเม็ดนะครับวันนี้ทางบริษัทนะครับก็ได้มอบนะฮะจำนวน150กระสอบนะครับของ
2 ตัว
2 ตัวค่ะ วิทูลฟาร์มบ้านโป่งมี30ตัวค่ะ
คอกพีเอ 3 ตัว วิทูลฟาร์ม30 ตัว30ตัว
30 พ่อคุณอนันต์มี2ต่อไปพ่อคุณเจริญ5มกราคอกลุงเย็นค่ะมี3ตัวค่ะ
คอกลุงเย็น
ค่ะ มี35แต่เพิ่งเกิดใหม่ <laughs> เป็น40ตัวค่ะ
ต้องบอกว่าต้องขออนุโมทนา กับคอก ชาวนัทนะครับฟาร์มม้าชาวนัทที่มีม้าอยู่40ตัวก็จริงๆเป็นเงิน 40,000 บาทแต่คุณพี่ก็บอกว่าขอมอบเงินกลับให้กับพี่บิน นำไปมอบช่วยเหลือฟาร์มม้าที่ ลำบากกว่านะครับ ขอให้ทุกท่านร่วมอนุโมทนาด้วยกันนะครับ
อันนี้นะครับผมขอมอบคืนให้กับทางคุณบินนะครับ เพื่อนำไปใช้ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์นะครับแก่บุคคลทั่วไปที่เดือดร้อนนะครับ
ครับอนุโมทนาครับ
สำหรับฟาร์มม้าชาวนั้นเนี่ยเราขอขอบพระคุณมากนะครับ คุณบินที่ได้จัดกิจกรรมครั้งนี้สำหรับชาวม้า ครับ อันนี้ผมขอขอบคุณนะครับ
อนุโมทนาครับขออนุโมทนานะครับขอให้ทุกท่านร่วมอนุโมทนา
อันนี้เป็นของ
ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ที่เราจะ มอบก็คือว่า อาหารเม็ดนะฮะอาหารที่เป็นม้ารับประทานเนี่ยนะก็เป็นแล้วแต่กระสอบ ฟาร์มหนึ่งมี20 ตัวก็เอาไป20 กระสอบนะครับ แล้วก็เอาฟางไปนะก็ประมาณ 40-50 นะครับนะแล้วแต่นะเดี๋ยวก็จะจัด แล้วจะจัดแบ่งสัดส่วนนะนี่โมโหนะโมโหหิว
คุณเอกลินสองตัวใช่ไหมครับ เดี๋ยวนะ นี่โอเค
สองตัวครับ
คุณเต้สองตัว
คุณโหนก หกตัวครับ
คุณโหนกหกตัว
คุณโหนกหกตัว
หกตัว
ผู้หญิงเลี้ยงม้าหกตัวครับ
ลูกน้องอาจารย์สันครับ 10 ตัวครับ
10 ตัวลูกน้องอาจารย์สันครับ อันนี้ปล่อยเป็นคอก
คุณจูครับคุณจูครับสองตัว คุณสมปองครับ
เฮ้ยแชมป์หลบสิ กองไหนเนี่ยกองไหนเนี่ย